ทำไม
คะ
คุณบอยตอนนั้นเนี่ยคุณเอ็นดูมากโอลิฟคนมีเยอะแยะทำไมถึงเลือกที่จะเอ็นดูโอลีฟโตเกียวโนบรา
แล้วตั้งแต่วันนั้นหนูก็ไปแล้วโกก็ฝากให้ให้หนูเข้ามาในค่ายให้หนูได้เข้าค่ายหาย
อ่า
เออคุณไปฝากน้องเขาเขาค่ายไหทองคำ
หน่อย ใช่ใช่แล้ว
ครับ
มันเป็นเรื่องอะไรของคุณตอนนั้นที่คุณต้องไปฝากน้องเขาเสนอเงินให้โอลิฟหนึ่งล้านเหรอ
หลังจาก
อือหือให้เลยได้ดูไหม
ผู้ใหญ่เหรอ ไม่ได้ดู
หนึ่งล้านบาท
ทำอะไรล้าน
นี่มึงคุยกับมันคุยกับมันเนี่ยหนึ่งล้านบาทจริงไหม
ค่าอะไรโอลิฟอันนี้พี่ขอโทษนะพี่ขอถามได้ไหม
อ่ะ
อ่า
มันมีข่าวว่ามันมีข่าวหนูอะ
อ่า
ว่า
ว่าหนูเคยมีลูกแล้วจริงไหม
อ่า
อันนี้อันนี้เรื่องจริงค่ะ
เคลียร์ประเด็นหน่อยวันนี้หลายเรื่องเลย
มึงนี่นะกูคุยไปเรียบร้อยแล้ว
มานั่งมานั่งนั่งก่อนคุณบอยนะเขาบอกให้เขาบอกให้เงินไหมอะ
เอาละ ทำไมชีวิตมันต้องขนาดนี้เลยอ่ะ
มาเขาบอกให้เงินไหมดีดีดี
เรากูไปนั่งมุมมุมกับมึงดีกว่า
เร็วๆไม่ไม่คุณนั่งก่อนอ่ะเขาบอกให้เงินไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยกู
ไม่ให้หนูใช้ทำไม
เอาดีดีตรงๆเลยดีๆเร็ว
ไม่ค่ะให้หนูใช้ทำไมคะ
เอาวันนี้ เอฟ ซี ครับนัดน้องโอลิฟมาที่บ้าน
นี่มึงถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วนี่ถ่ายแล้ว
เหรอ
อัดยังอัดแล้วครับนัดน้องโอลิฟมาที่บ้านเพราะ
เอา เอา
เออ
ว่าตอนนี้คุณโอลิฟเนี่ยเขาดังมากนะ
เออ
ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไปออกช่อง Workpoint Facebook มันดังตั้งแต่อิงยิงเทวดา ก้อยกิ้วไงกอใช่ไหมหนู
ใช่ค่ะ
มึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะปากลิ้นมึงเป็นเหี้ยอะไร
ดี ทำไมอิงยิงเทวดา ก้อยกิ้วไงกอ
โตเกียวในกล่องไหมคะ อร่อยนะ
มีรสอะไรบ้างคะ
มีรสเนยนมมีรสนูเทลล่ามีรสเนยถั่วของสคิปปี้แล้วก็มีรสคิทแคทค่ะ
ทำไมพอผู้หญิงทิ้งทำไมต้องไปพูดคำหยาบกับเขาวะ
ที่จงไหน
โอ้จริงๆลิ้นไม่เป็นที่อะไรหรอกเมา แต่โอลิฟถือว่าเก่งนะเพราะว่าเน็ตไอดอลเนี่ยส่วนใหญ่ขอโทษนะครับจะมาช่วงหนึ่งแล้วหายไป
เข้าไปดู อ่า
แต่นางเนี่ยอยู่มาตลอดโดยที่ไม่หายนะคุณทำยังไงครับคุณโอลิฟอยู่มาตลอดนะโกบอยเก่งนะเว้ย
อ่า
คนอื่นนะแป๊บเดียวแล้วไปนะ
ใครสอน
แต่ทำไมนางถึงอยู่ในวงการเนี่ย
โกโกโกสอนโกจะคอยแบบสอน
นี่ นี่
อะไรอย่างเงี้ยคนจะต้องทำแบบไหนอะไรอย่างงี้
เป็นไง
ขอถีบปาก แต่ว่าก็ไม่กล้าไปด่าน้องเขาเพราะตัวกูเองก็ติดอ่าง
เออ
เฮ้ยแต่ดีว่ะ
แต่ว่ามันเป็น
เออ
character เหรอคะ
มันตั้งใจไหมอันนี้มันมาจากตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
ไม่ หนูเปล่าไม่ได้ตั้งใจเลยค่ะคือคือเป็นคนแบบ แบบนี้ถ้าเมาจะมากกว่านี้ คือไม่มีหรอกมองหน้าน้องอย่างเดียว
เคลียร์เลยคุณโอลิฟอย่างแรกเลยเนี่ย
ค่ะ
ที่ผมสงสัยพ่อผมเนี่ยโกบอยทัด
อืม
ผมรู้สึกว่าหลังจากที่เขาเจอคุณแล้วเขาไปส่งคุณที่สนามบินวันนั้น
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ขอโทษนะครับผมรู้สึกว่าคุณสองคนเนี่ยกิ๊กกัน
ไม่ก็ก็ตอนนั้นถ่ายรายการเนาะโกเนาะใช่ไหมคะ
ครับ ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรก็คือบอกแล้วบริสุทธิ์ใจกับมันตลอดตั้งแต่ถ่ายในวันนั้นจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ไม่เคยมีว่องแวบแบบคิดแอบคิดไม่ดี
ไม่
เอาดีๆเคยคิดไหมอะ
จับมือจับไม้จับมือก็ไม่เคย
แต่เคยคิดไหม
ไม่เคยคิด
ดีๆ
มันไม่ไม่เคยคิด
เอาที่คุยเหมือนที่คุยกันนะเคยคิดไหม
กูคุยเหี้ยอะไรกับมึง
คุณคุยกับผม
ไม่กูไม่
บอกเมื่อก่อนแต่คุณน่ะชอบอยากได้น้อง
มึงก็พูดไปตุไปตะไปอีกแล้วไอ้สัตว์คนดูเยอะแยะ
มึงโดนของตอนนั้นมึงโดนของบอย
โดนเหี้ยอะไรล่ะ
เอ็งโดนของไม่มาถ่าย YouTube เลย
เออ
หายไปช่วงหนึ่งไม่มาถ่าย YouTube แต่ไปเจอไปงานโอลิฟร้องเพลงไปแสดงความยินดีลูกคงลูกค้าบอยทิ้ง บอยไม่เอา
ไม่ไม่ไม่ฟัง
บอยไม่ถ่าย YouTube เลย
ฟังนิดนึงนะ
ไม่ไม่ใช่แบบนั้น
มันยิง มันเป็นยังไง
โกพูดให้โกพูดค่ะ
กูไม่มีอะไรเลยทุกครั้งเวลาเจอกันเนี่ยเขาจะอยู่กันสามคนตลอดกับทีมงาน่เขา
ใช ใช่
จะเจอกันตลอดโกบอยสอนหนูว่าไงทำงานต้องมีเพื่อนอย่าไปคนเดียว
ใช่ใช่ใช่
อืมคุณบอยบอกว่าคุณบอยเนี่ยเอ็นดูเอ็นดูเหมือนลูก
อ่ะ ไอ้ไม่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  กูไม่เคยบอกว่าเอ็นดูเหมือนลูกกูบอกว่ามันเหมือนน้อง
คุณพูดตอนคุณบอกคุณคุณเอ็นดู
โนเหมือน
คนมีเยอะแยะ
มึงมึงฟังก่อนมันพูดเอ็นดูว่าไงนะ
เอ็นโนเหมือนน้อง อะคะ
ทำไม คุณบอยตอนนั้นเนี่ยคุณเอ็นดูมากโอลิฟคนมีเยอะแยะทำไมถึงเลือกที่จะเอ็นดูโอลิฟโตเกียวโนบรา
ฝากงานโคตรดีใจนะก็อย่างที่ผมบอกกันทุกครั้งอะผมก็ฝากงานเขาฝากงานกับประจักษ์ชัยไหทองคำทุกวันเนี่ยฝากงานเนี่ยโหงานทะลักทะล้นเลยนะตั้งแต่กูฝากงานเห็นบอกมีแค่งานเดียวแล้วเข้ากับประจักษ์ชัย
อืม ไม่เพราะโอลิฟมันไปอยู่ค่ายไหทองคำอ่ะ
ใช่เขาไปอยู่ใกล้ไหทองคำ
ใช่ ใช่ก็ตั้งแต่วันนั้นที่ที่ ที่มาออกกัน
กูอยากรู้จริงอะอาจารย์ประจักษ์ชัยเขาเห็นลิ้นมึงหรือยังวะ
ตั้งแต่วันนั้น
กูว่าจะมาพูดดีๆทำไมโอลิฟพี่ว่าเถอะ
ตั้งแต่วันนั้นที่ลีมาออกรายการของพี่นิกกี้แล้วก็ไปของโกใช่ไหมแล้วแล้วโกก็โทรหาอาจารย์พออย่าทำแบบนั้น
เออ
เรื่องอะไร
อืม ไม่รู้เรื่องอะไร
พี่นิกกี้ทำแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วตั้งแต่วันนั้นหนูก็ไปแล้วโกก็ฝากให้ให้หนูเข้ามาในค่ายให้หนูได้เข้าค่ายหาย
อ่า
อ๋อคุณไปฝากน้องเขาเข้าค่ายไหทองคำ
หน่อย ใช่ใช่แล้ว
ครับ
มันเป็นเรื่องอะไรของคุณตอนนั้นที่คุณต้องไปฝากน้องเขาแล้วทิ้ง
หลังจาก
YouTube เรา ไม่มาถ่าย YouTube เลยตอนนั้นติดโอลิฟ
เอ้าทำไมพูดแบบนั้น
เอา
ปะโถ
ทำไมพูดแบบนั้นอ่ะทำไมอ่ะ
กูกูไม่ได้ติดเฮียอะไรเลย
คุณติดน้องเขาไม่มาถ่าย YouTube ทีมงานจริงไหม
จริงครับมีแค่วัน
ประมาณสองเดือนอะไม่มาเลย
วันเดียววันเดียว
หลายรอบอยู่กับโอลิฟตลอดเพราะอะไรถึงต้องเด็กคนนี้ต้องเอาไปฝากค่ายไหทองคำ
โอลิฟคุยหน่อยดิกูเบื่อที่จะคุยกับมันแล้วว่ะ
อยากให้มันพูดเถอะคุณพูดเถอะ
คือโกก็ถามว่าร้องเพลงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยลิก็บอกอลิบอกก็ชอบ
พอโกเขาถามหนูก่อนว่าร้องเพลงได้ไหม
ใช่แบบเราชอบไหมหนูก็แบบหนูหนูชอบค่ะเออเดี๋ยวโกฝากให้นะเดี๋ยวโกช่วยดูให้หนูก็แบบอุ้ยขอบคุณค่ะโกจริงไหมแล้วหนูก็ได้มาเข้าแล้วหนูก็ได้เซ็นสัญญาในค่ายของความจริงๆตรงนี้
อ่า แล้วออกซิงเกิลไหม
มีซิงเกิลแล้ว
ที่เพลงอะไรเพลงจริงเลยซิงเกิล
อยากจุกค่ะ
ร้องยังไงอยากจุกร้องให้ฟังหน่อยดิ
ไม่อย่าเลย
อยากจะปะทะฉันอยากปะทะกับเธอ อยากจะอยากจุกอยากจุกอยากจุก
นี่ตั้งแต่ดังแล้วไม่ร้องแล้ว
ไม่ใช่ไม่ร้องคือเสียงเฮี้ยมาก
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อยากฟังอยากฟังหน่อย
ไม่อยากจุกคือไปฟังได้นะคะใน YouTube อยากจุกค่ะขอบคุณค่ะ
มึงหมั่นไส้
ทุกวันนี้เนี่ยยังขายอยู่ไหมยังขายโตเกียวเนยกรอบอยู่ไหม
เอาแล้วก็ขายมันเนี่ยมาฝากด้วย
เอามาฝากด้วย
อืม
ใช่
ในโตเกียวเนยกรอบอยู่ไหนโตเกียวเนยกรอบเอามาฝากด้วย
เออ
แล้วก็มีเดี๋ยวจะมีซิงเกิลสองนะคะ
อ๋อยังมี ทำซิงเกิลที่สองอีกเหรอ
เนี่ย
คุณได้แย่งผัวโทษนะขอโทษนะข่าวคุณได้แย่งผัวชาวบ้านนะโอลิฟ
กับใครมือที่กับ
คู่รักต่างวัยเนี่ยมาช่องโกบอยที่คนดูเป็นล้านเนี่ยเคยเห็นอยู่ช่วงหนึ่ง TikTok อะไรเนี่ยลงเยอะมากจะอยู่กันสามคนถูกไหมฮะ
เออ
ใช่
มีคู่รักต่างวัยแล้วก็มีหนูอยู่กันสามคน
ใช่
อยู่บ้านเดียวกัน
เอาใช่ก็เข้ามาอยู่บ้านหนู
เขามาได้ไงหนูเชิญหรือว่าเขามาเอง
ก็คุยนัดคุยไปกินข้าวที่ห้องมาอยู่ด้วยกันไหมเพราะว่าที่คอนโดน้องมันมีสระว่ายน้ำได้ถ่ายรูปอะไรด้วย
แต่ตอนแรกนี่คือไม่รู้จักกันมาก่อน
ไม่รู้จักกันมาก่อนรู้จักกันที่
แล้วแล้วอยู่ดีๆคุณไปชวนเขามาอยู่กับคุณทำไม
เออ
เพราะว่าอาจารย์ประจักษ์ชัย
อืม
ค่ะเพราะในค่ายอยู่ค่ายเดียวกันไงเขาก็เซ็นสัญญาให้เหมือนกัน
อืม อ่า
อ๋อ
จริงหรือไม่ณปัจจุบันเมียเขาหึง
ไม่
จนไม่ให้ทำคอนเทนต์กับคุณแล้ว
ไม่จริงมันไม่ใช่คอนเทนต์คือเวลาอยู่ด้วยกันเราก็เล่นกันแบบนั้นแล้ว เอาไปลง
แต่เขาไม่ทำแล้วตอนนี้คอนเทนต์นี้เพราะเขาหึงคุณ
แปลว่าคุณทำการบ้านนะผมก็เพิ่งรู้ผมเพิ่งรู้เมื่อกี้
นี่ อ่าเขาหึงคุณอ่ามีอารมณ์นะเนี่ยโมโหนะเนี่ยโมโหนะ
ไม่เปล่าหนูเปล่า
จริงไหมจริงไหม
หึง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 อย่ามาตอบ
เอาก็บอกว่าไม่รู้
ไม่รู้อะไรของมึงอะไม่รู้
ไม่จริงหนูไม่รู้สึก
คือ คือเล่นจนเกินเลยอะ
เออหนู เออหนู
เล่นจนแบบเขา
หนูกับน้องเวฟอายุใกล้ใกล้กันใช่ไหมก็คือเวลาเราก็คุยกันเรื่องเกมเรื่องอะไรมันก็คุยกันปกติเวลาจะนัดกันกินข้าวอะไรอย่างนี้หรือนัดนัดอะไรอย่างเงี้ยก็คุยผ่านแชทเฟซน้องเวฟ
อ้าวแล้วไม่ไม่คุยกับคุณพรด้วยล่ะ
ก็พี่พรไม่ค่อยชอบเล่น Facebook ไม่ค่อย
เขาหึงคุณหรือเปล่า
ไม่ทราบค่ะพี่นิกกี้
ทีมงานคุณเนี่ยบอกมาว่าตอนนี้เขาเลิกทำคอนเทนต์สามคนแล้ว
เลิกแล้ว
เพราะเขาหึงคุณโทรหาพี่พรดิ
ได้
ได้ป่ะได้ป่ะ
ได้ ได้ป่ะ
ได้ป่ะอ่ะ
ได้ป่ะ
อันนี้แต่ถามเลยพูดแต่ว่าถ้าถามโอลิฟอะ
โทรได้ไหมโทรได้ไหม
หึงเปล่า
เออ
ไม่แต่ว่าน้องน้องไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว
อ่าอ่าโก
อ่า
เออ
รู้จักพี่พรใช่ไหม
พี่พอรู้จักรู้จัก
อ่าโทรหาพี่พรดิ
เออเห็นไหมใคร
เพราะเขาไม่รับแล้วอ่ะมึงคิดดู
ไม่ใช่ใครๆก็รู้ว่าพี่พรอ่ะไม่ค่อยเล่นน้องเวฟจะเป็นคนเล่นอะไรตลอด
อ่า
อ่า
โทรมาสิสดสดเลย
อ่า
สดสดเลย
record หน้าจอ record หน้าจอได้ไหม
ต้องเคลียร์กับคุณหน่อยคุณโอลิฟวันนี้เดี๋ยวเคลียร์เสร็จ
อ่า
ไม่ได้รับสายวิดีโอแชทของคุณนี่โทรมาแล้ว
เห็นไหม
คุณ
คือถ้าเป็นจริงๆโอลิฟก็โทรหาบ่อย
คุณโทรไปหาเขาทุกครั้งเขาไม่เคยรับสายคุณเลย
เออ
คุณพรเนี่ย
ก็ใช่ไงคือพี่พรไม่ค่อยรับแต่ถ้าลองโทรหาน้องเวฟสิรับเลย
อย่าว่าแต่โทรเลยฝากโปรโมทงานด้วย
เขาไปด้วยขอโทษนะเขาก็ไปด้วยเห็นไหมคะเป็นของงานเขาด้วยไม่ใช่แค่ของ
พรก็ไม่ตอบ
อืม
หนูพี่นิกกี้คือนี้อ่ะ
โทรหาเว็บโทรหาเว็บ
อ่ะลองโทรหาน้องเวฟ
record หน้าจอได้ไหม
อ่า
มา
จังหวะพี่พรกลอะไรเงี้ยตื่นเต้นมาก
แอบนะแอบนะแล้วพี่บอล
ตื่นเต้นอะไร แกล้งแกล้ง
จะให้ตอบว่าเอาให้ได้ใช่ป่ะ
อ่า
นี่มีอารมณ์ไหมเนี่ยมีอารมณ์ไหมเนี่ย
เนี่ยมีอารมณ์มีอารมณ์
ได้ป่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ครับ
เวฟสวัสดีโกบอย
สวัสดีครับ
น้อง
สวัสดีครับเดี๋ยวให้จุรู้จักพี่นิกกี้สวัสดีพี่นิกกี้ก่อน
พี่สวัสดีครับ
พี่พรอะ
อยู่ในบ้านครับ
จริงหรือไม่ ตอนนี้พี่พรหึงโอลีฟจริงไหม
ไม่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 จริงไม่จริงไม่จริงครับ
เห็นไหม
เพราะว่าก่อนมานี้เพิ่งไปกินข้าวกันมา
เออ
ถ้าไม่จริงขอโกบอยไปคุยกับพี่พรหน่อย
โอเคครับแป๊บนึงครับ
มึงเอาดีๆเอาให้ดีๆ
อ่ามา อ่า
เดี๋ยวกูเอง
แป๊บนึงครับ
ขอคุยกับพี่พรหน่อย คุณพรสวยขึ้นนะ คิดถึงคิดถึงเดี๋ยวแนะนำลูกชายผมไม่รู้จักนิกกี้นิกกี้
พี่พรพี่พรสวัสดีจ้าพร
สวัสดีค่ะ
คุณพรจ๋าทำไมคุณโอลีฟเขาทักคุณไปใน Facebook เนี่ยไม่เคยตอบเขาเลยจ๊ะ
อ่า
ช่วงนี้ไม่ได้ดูเฟซเท่าไหร่อะค่ะ
เห็นไหม
อ๋อแล้วแล้วแล้วยังทำคอนเทนต์ด้วยด้วยกันไหมพี่พรสามคนน่ะ
อ่า
พี่นิกกี้
ยังยังยังทำไหม
ทำค่ะทำ
คุณหึงเขาหรือเปล่าคุณพร
เออ
ไม่หึงค่ะ
แล้วคุณยังจะมานอนคอนโดเขาอีกไหม
ไม่นอน
ไม่ค่ะ
เอ้ยช้าตอบช้านะตอบช้า
ตอบช้าคิดก่อนใช้สมองก่อนถามหน่อยดิทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงไปไปหึงโอลีฟเกิดอะไรขึ้น
ตอบช้านะ
ไม่ได้หึงค่ะ
เปิดพูดทีทีพร พอ
ไม่ได้หึงจริงๆค่ะ
แล้วแล้ว
เฮ้ยแต่พี่พี่พรดูพี่พรดูสวยนะเนี่ย
แล้วพรเก็บเสื้อผ้าไปทำไมอ่ะพร
อ๋อวันนั้นพรกลับบ้านค่ะ
แล้วยังไงเกิดอะไรขึ้น
มาทำธุระที่กรุงเทพค่ะ
หลา
คุณไม่ไหว้เขาเลยเหรอคุณโอลิฟ
คุณโอลีฟคุณนี่มัน
คุณไม่ไหว้เขาเลยเหรอฮะเนี่ย
มึงเลวมากนะโอลีฟมึงต้องไหว้พี่พรหน่อย
คุณไม่ไหว้พี่พรเลยเหรอฮะ
เออแล้วทำอะไรกันอยู่เนี่ยทำอะไรกันอยู่วันนี้
อ๋อกำลังจะไปตลาดครับ
จริงไหมตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่างานงานงานเนี่ยไม่รับมาแล้วสามคนนี่ไม่รับแล้ว
ยังรับค่ะยังรับอยู่ค่ะ
อ่า
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
แต่ตอนนี้ไม่มีค่ะตอนนี้ไม่มีเพราะว่าตอนนี้มาทำธุระอยู่ต่างจังหวัดค่ะ
โอ้โห
อ่า
ก็เกรงใจอะจริงๆก็บอกว่าอยากใบ้หรอก
เกรงใจเกรงใจก็ตอบแบบเกรงใจ
แต่เกรงใจโอลิฟไปแหละ
โอเคโอเคอ่ะก็เป็นห่วงนะก็พี่พรดูแลสุขภาพด้วยไว้เจอกันมีโอกาสเจอกันขอบคุณมากๆอ่ะ
ขอบคุณค่
พี่พรครับพี่
โอลิฟ
บายพี่พลอยสวัสดีค่ะ
พรครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่พร
เอ้ยแก
bye bye แกนี่คือไม่สวัสดีพี่พรเลยเหรอ
ก็สวัสดีค่ะพี่ พร
bye bye แก
บ๊ายบายแก
บายบายแกคือน้องเวฟ
ไม่ได้ไม่ได้
ไปเคืองอะไรกันวะถามหน่อย
เครื่องเครื่อง
ไม่แต่
ไปเคืองอะไรกับพี่พรวะ
ก็ไม่ค่อยชอบมันอะดูทรงแล้วอะก็คุยหลังไมค์
พี่พรก็คงหึงนะ
หึงที่เป็นกูกูก็หึง
ใช่ไหม
เป็นคุณอะก็หึงอะ
ตอนแรกก็ไม่มีอะไรใช่ไหมแล้วก็ชาวเน็ตก็เม้นเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เม้นเยอะว่าแบบวันนี้ทำไม่ถูกอะไรแบบนั้นนะ
ทำอะไรไม่ถูก
เขาชอบเม้นว่าลิฟแบบไปอยู่กับเขาทำไมไปแทรกกลางระหว่างเขาทำไมต้องมาอยู่กับเขาคือไม่มีใครถามเลยว่าตรงที่อยู่ตรงนั้นอ่ะอาจจะเป็นที่ของลิฟก็ได้เขามาอยู่ห้องลิฟมาอยู่บ้านลิฟไงแต่
อืม
อ่า
คนอื่นเขาไม่รู้เขาก็คิดไปแต่ลิฟก็ไม่ได้พูดอะไร
แต่คนชวนก็คือหนูป่ะที่ชวนเข้าไป่อ่ะ
ไม ค่ะก็คือชวนก็ชวนกันชวนกันแต่ว่าหนูอ่ะก็ไม่ได้ไปที่ห้องเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วกับแท็กพลันยูล่ะ
นั่น
แท็กนี่คือชอบจริงอ่ะกูดูแล้ว
หรือว่าเป็นสเปคป่ะสเปคเราป่ะพี่แท็กอะแต่ทีมงานขาสั่นนะขาสั่นนะเหมือนมีพิรุษนะอ่าพิรุษนะอ่าพอพูดถึงแท็กอ่า
ใช่
เออ
เขย่าขานะเนี่ยขาสั่นนะ
ยังไงบ้างอะแท็ก
โอ้โหโอลิฟ
เออถามเลยในแท็กทารุณทารัน
โอ้
น้องปาก
แท็กแท็กทารุณอยู่
แท็กทะลวงนูอะไรแท็กพลันยู
แท็กทะลวงรูอ่ะมีอะไร
ไม่ไม่ก็คุยทั่วไปก็คุยแบบก็มีปรึกษาบ้างว่าแบบจะอะไรยังไงอย่างนี้เฉยๆ
เขามีหยอดหนูไหมมีหยอดหนูไหม
เขาบอกเขามีเขามีแบบว่าไปเช่าห้อง
ทำไมพี่แท็กเขารับเร็วจังเลย
พี่แท็ก
ว่าไงครับ
เออลูกพี่ผมจะคุยกับคุณด้วย
พี่แท็กลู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 กพี่พี่อยู่คนเดียวหรืออยู่กับภรรยาตอนตอนนี้
กูอยู่กับเมียกูมึงคุยได้หมดกูไม่กลัวอยู่แล้วมึงมามึงว่าอะไรมามึงว่ามา
สวัสดีจ้าลูกจ๋าพารันน้องพารันสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องพารันสวัสดีครับ
พาเลนพาลันสวัสดีคุณแม่ก่อนลูก
สวัสดีคุณแม่หน่อยเร็ว
อ๋อ
พี่แท็กสวัสดีค่ะ
เจอหมามีแล้วไปเจอไปเจอเมียกูแล้ว
อ่า
เฮ้ยเหมือนตะกุกตะกักนิดนึงนะ
เอาละเอาละตะเกียกตะกัก
ไม่
เขาเขาดองกันแล้วเขาดองกันแล้ว
อ่า
ของใครวันละการของใครอ่ะ
เห็นไหมกูบอกแล้วมีรายการ
แต่ผมว่าแต่ผมว่าโอลีฟชอบพี่
โอลิฟบอกเป๊กเลยอ่ะ
ใช่ไหมคุณแท็ก
ดู
นี่นี่มาเป๊กมาเป๊กฝั่งนี้
สวัสดีครับพี่ขอโทษครับพี่สวัสดีครับ
พี่เดียวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า
มาเป๊กฝั่งนี้นี่
มาเป๊กฝั่งนี้มาเป๊กฝั่งนี้
อาจจะโทรไปผิดจังหวะสักหน่อย
ได้ได้ทำรายการไปทำรายการไปครับ
ไม่เป็นไรลูกพี่เออวางสาย พอทุกทีจะกล้ากว่านี้
ไอ้เหี้ย เออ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 
แท็กพลันยูอะไปซีกับพี่แท็กได้ไง
เออ
พ่อพี่แฮกไป แกไปถ่ายที่หนูขายขนม
อ่
อ่า
ตอนนั้นหนูเอ้ยน้องเดี๋ยวพี่แบบขอเข้าไปถ่ายที่ร้านหนูหน่อยนะอยากใส่เสื้อเหมือนหนูอะไรอย่างเงี้ยไปก็เลยรู้จักก็เลยรู้จักกันแล้ว
า จริ
คนเหนือทั้งคู่มั้ง
งจริงๆแท็กเป็นคนเหนือเชียงใหม่ด้วย
คนเหนือคนพี่แท็กกับโกบอยคุณรักใครมากกว่าอ่ะคุณบอกเลยคุณโอ
เออเอา
คือริบรักและเคารพโกบอยแล้วก็พี่แท็กค่ะเพราะ
ลิฟ
เข้าไปวะอืม
ว่าเพราะว่าก็ช่วยให้คำปรึกษาไงคะ
แต่ต้องมีหนึ่งคนที่มากกว่า
ใช่
โกบอยหรือแท็ก
โกบอยโกบอยค่ะ
เอาดีๆเอาดีๆ
เอาดีๆ
เอาก็จริงๆเพราะว่าโกบอยให้คำปรึกษาแล้วก็ให้หนูเข้ามาอยู่ในไหไง
อ่า
แล้วแท็กแท็กให้อยู่ในไหน
พี่แท็กให้หนูก็ให้หนูไปรีวิวรีวิวร้านก็หางานให้อะไรอย่างนี้
อ่ามึงทุกวันนี้มีแฟนไหม
ไม่มีค่ะ
จีบก็ไม่มีอ่ะเมื่อกี้กูถามทีมงานมึงมึงบอก
อ๋อจริง จริง
ทีมงานบอกเยอะ
มีจีบมาเยอะเลย
มีไหม
นะ
อ่าช่วยกันอ่า
พอหลังพอหลังกล้องมึงช่วยกันแล้วอีเวน
นี่ ใช่ไหม อ่าคอนโดหนูนี่อยู่แถวเลียบด่วนไหม
ใช่
อ่านี่ผมเดาถูกนะเพราะมีช่วงหนึ่งกูบอยอยู่เลียบด่วนทุกวันไปตีกอล์ฟอ่ะอ่ะ
ไปได้โพธาลัยไอสัตว์มันอยู่แถวๆนั้น
แต่บ้านอยู่ปิ่นเกล้าคุณไปอยู่เลียบด่วนทุกวันทุกวัน
ไม่มีจริงๆเอาจริงๆผมผมผมพูดให้ตรงนี้เลยนะโอลิฟกับผมไม่ได้ไม่ได้มีอะไรไม่ได้
ใช่ค่ะเล่นเกม
ไม่ได้คิด ไม่ได้คิดคิดเป็นอื่นนะนิกกี้นิโกบอยพูดพูดจากใจจริงเลยแล้วก็ไม่ได้มีมีมีแฟนว่าจะจีบหรือจะเลี้ยงดูไม่มีในสมอง
ไม่ไม่
เออ
คนอื่นนะไม่แน่
เอ็นดูเป็นลูก
เอ็นดูไม่ใช่ไม่เหมือนลูกแค่เอ็นดูแล้ววันนั้นก็ด้วยความบริสุทธิ์ใจเขารับยาดาไปด้วยเขาพาไปส่งที่คอนโดรู้สึกจะครั้งหนึ่งอ่ะเคยเคยไปส่งพายาดาไปรู้สึกวันนั้นจะไปทำหน้าแล้วไปเจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย
ใช่ ใช่ ใช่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 บังเอิญ
บังเอิญเหลือเกิน
บังเอิญเหลือเกิน
บังเอิญ
ที่คนหนึ่งอยู่เลียบด่วนคนหนึ่งอยู่ปิ่นเกล้าแต่ไปเจอกันเซ็นทรัล
ไม่ใช่ไปไปทำ
พระรามสอง
ไปทำหน้าที่
หน้าที่ที่คลินิกที่ที่
แล้วบังเอิญเจอ
เออพอทำหน้าเสร็จปุ๊บ
อ๋อ
ก็โอลิฟมาบอกว่าอ๋อวันนั้นไอ้นี่ด้วยเพื่อนมันอะ
ใช่ใช่
พี่คุณอะก็ไปส่งผมก็ไป
ใช่
อ่า
ใช่
ส่ง
อ่า
ก็ไปด้วยกัน
ไม่ได้คิดอะไรเลยทุกวันเนี่ยมีความรู้สึกว่ารู้สึกดีกับมันนะ
อืม
ใครจะไงไม่รู้แล้วก็วันเนี้ยมาอัปเดตกันชีวิตเป็นยังไงบ้าง
แต่ก็ถือว่าเก่งนะก็อย่างที่บอกว่าเน็ตไอดอลเวลาเขามาปุ๊บเขาจะดังโป้งแต่เขาก็เงียบไป
ใช่
แต่นางเนี่ยนางเนี่ยตั้งแต่โตเกียวโนบาจนถึงทุกวันนี้มีงานตลอดนะ
มีทุกวัน
อ๋อสาธุยังจ้างได้อีกไหม
งานมีทุกวันแต่ว่าก็ต้องพูดอีกว่าโอลิฟเนี่ย มันฟลุกจริงๆมันฟลุกจากการแดกเหล้าแล้วไปพวกทอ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 ล่านั่นแหละคลิป
พวกอะไร อันนั้น อัน
ไม่ใช่
นั้นคลิปเดียว
ไอคลิปไอไอเนยกรอบนูเทลล่านี่คือเมาไหมอันเนี่ยคือเมาไหม
เมาแล้วตอนเนี้ยมึงไม่เมาแล้วมึงพูดอย่างนี้
อันนี้เป็นรสคิวแคท
รสอะไรรีวิวดิรีวิวซิอันนี้รสอะไร
คิวแคท
อ่า
จ๊ะ
ไปกินในกล่องของนี้มีหลายรสนะคะมีรสเนยนมนูเทลล่าเนยเหลืองของสคริปปี้อันนี้เป็นเนยเหลืองของสคริปปี้ค่ะ
แล้วแล้วทุกวันเนี่ยความน่ารักของโอลิฟอะมันได้งานทุกวันนะ
งานมีงานมีมีงานทุกวันไหมเนาะ
แอบชื่นชมมันนะ
ก็มีแต่ว่าก็ยังจ้างได้อีกนะคะ
ถามมีคอนเทนต์หนึ่งถามเลยกูเห็นใน TikTok มีคนให้เงินหนึ่งล้านบาทจริงไหมจริง
ฮะ
เห็นไหมได้ดูไหม
มีเหรอ มีเหรอ
ได้ดูไหมหนึ่งล้านบาท
ไม่ดู ทำอะไรร้าน
นี่มึงคุยกับมันมึงคุยกับมันนี่หนึ่งล้านบาทจริงไหม
ค่าอะไร
ค่ะ
มีคนเสนอมาเหรอ
ใช่ค่ะ
หนึ่งล้านเหรอ
มึงอึ้งมึงอึ้งมึงนิ่ง
ค่ะ
จริงเหรอเสนอเงินให้โอลิฟหนึ่งล้านเหรอ
อือหือให้เลย
ผู้ใหญ่เหรอ แลกกับอะไร
ขนมโตเกียวเนยกรอบ
แลกกับโตเกียวเนยกรอบโตเกียวมนุษย์เหรอ
โตเกียว
ให้เงินหนึ่ง
จริงเหรอโอลิฟมีคนมาเสนอหนูเหรอ
ค่อยๆทยอยทำส่งเขา
ใช
ฮะจริงปะเนี่ยซื้อโตเกียวเนยกรอบล้านหนึ่ง
่
มึงเชื่อไหม
เฮ้ย
ใช่แม่
จริงเหรอโอลิฟ
อ๋อใช่พี่พี่รวยๆที่โอลิฟชอบไปไลฟ์กับเขาป่ะ
จริง ใช
อ๋อเห็นแล้วผมดูอยู่
่ ก็จริงก็
ไหนดูสิ
ก็รีบ
ไม่เพราะว่า
อันไหน อันไหนของคุณอันไหน
เห็นอยู่ที่โอลิฟ โอลิฟเล่าให้ฟังหน่อยยังไงนะชื่อพี่พี่ตั๊ก
แม่ตั๊กแม่ตั๊กอาจใจดีอยู่แล้วคือแม่
อ่า
อ่า
ตั๊กอาจชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้วคนที่แบบขายของหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วลิฟก็เป็นแม่ค้าเคยเป็นแม่ค้าเหมือนกันมาก่อนอะไรอย่างงี้
อืม
อ่า
อ่า
ตกหนักออกอีเวนต์ขายไม่ได้
นี่ ขอบคุณแม่ตั๊กที่อุดหนุน
อ่า
ใช่ค่ะ
แต่ทุกวันนี้ก็ยังทำขนมส่งเขาไม่ครบ
ไหนเงินหนึ่งล้านมึงเอาบัญชีไหมกูดูได้โอลิฟ
อ่ะดูสิจริงเปล่าอ่ะ
ไม่ก็คือขนมอ่ะ
ดู เอาไปเลยนะโทษนะ จริงป่ะ
เออ
เอาให้ทำขนม
มึงเปิดบัญชีโกดูหน่อยนะ
เขาให้ทำขนมส่งถ้าทำครบ
ก็ไม่เกี่ยวนี่
แล้วเงินล่ะ
เงินเขาก็ให้มึงมาก่อนแล้วไงแต่ขอดูบัญชีหน่อยเปิดบัญชีให้โกดู
ให้บอกกล้องขอแค่ ใช้สายตาบอกกล้องเอาไว้
ไม่มี
หนึ่งล้านมึงอะต้องมีอะขายโตเกียวไอ้เหี้ย
ไม่ตั้งใจดีเนาะ
ใช่แต่แม่รักจะเป็นคน
กูกูไม่ได้ว่าไม่ได้
ไม่
ใจดี
กูไม่เชื่อ
เขาไม่ได้ว่าอะไรแต่เขาขอดูว่าเงินหนูฝากจริงไหม
กูก็ไม่ได้ว่า
ไม่ได
ล้านหนึ่ง้
ไม่ได้
ขนมมันส่งเขา
คุย
ใช
ไม่ครบไม่ใช่
่
อ่
เหรอ
แต่ว่าลิฟก็ทำขนมไม่ไหว
า
อ๋อนี่
ด้วย
เออ
เพื่อกันช่วยกัน
เพราะว่า
ช่วยกัน
ช่วยกัน
อันนี้
มันก็ช่วยตั้งแต่แท็กแล้วไง
ช่วยกันโอ้นี่อันนี้พี่ขอโทษนะพี่ขอถามได้ไหม
อ่ะ
เออ
มันมีข่าวว่ามันมีข่าวหนูอะ
เออ
ว่า
ว่าหนูเคยมีลูกแล้วจริงไหม
อ่า
อันนี้อันนี้เรื่องจริงค่ะแต่ลิฟไม่
อ่า
สมัยก่อนอะ
ได้ไม่ได้ปิดปิดบังลิฟก็ยังดื้ออยู่เป็น
สมัย วัยไปรุ่น
ใช่
แล้วตอนนี้กี่ขวบแล้วอะลูกหนูอะ
เจ็ดค่ะ
อ๋อแต่ก็
อืม
เจ็ดแปดใช่
โอเคน่ารัก
แล้วทุกวันนี้เรายังส่งเงินช่วยเหลือ support เขาไหม
ก็มีช่วยเหลือ support ตามกำลังของหนู
เรามีแปลว่าเรามีรายได้ทุกครั้งเราก็ส่งมา
อืม
ใช่ใช่ก็จะส่งให้
ให้ลูก
จริงๆมันไม่ใช่เรื่องเสียหายนะ
ไม่เสียหาย
ค่ะค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ว่าหนูอะอย่าลืมที่จะต้องมอบความรักให้กับเด็กนะ
อืม ใช่
แต่หนูภูมิใจในตัวเองไหมหนูก็ถือว่ามาไกลนะถือว่าเก่งนะ
ค่ะ
เก่งมาก
อ่าถือว่าเก่งนะเนี่ย
เก่งมากโอลิฟเก่งอืม
ถือว่าเก่งเลยนะเพราะว่ามีงานตลอดอะถือว่าเก่งเลยอะภูมิใจในตัวเองไหมโอลิฟ
ค่ะ ค่ะก็ ดีใจค่ะเพราะว่าดื้อมากกว่าจะทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน
เมื่อก่อนแสบไหมก่อนที่จะมาขายโตเกียวโนบาเนี่ย
ใช่แล้วติด เป็นคนที่แบบชอบเที่ยวติดเที่ยวอะไรเงี้ยก็จะไปเที่ยวจะไม่คิดจะทำอะไรอ่ะไม่คิดจะทำมาหากินอะไรอ่ะ
อืม
อืม
ง่ายๆแต่ว่าตอนนี้หลังจากที่ทำร้านขนมก็แบบอยากจะเริ่มต้นใหม่อยากจะแบบ
อ่า
เป็นคนที่ดีขึ้น
แล้วแล้วตอนนี้ยังเที่ยวอยู่ไหมน้อง
อืมก็ไม่ไม่แล้วค่ะไม่ค่อยแต่
อืม
อืม
ก็ถ้ามีได้ไปทำงานก็มีดื่มมีอะไรก็กินปกติ
พอธรรมดาทั่วไป
ใช่
อืมอืม
แต่อย่างน้อยเขาเป็นยังไงก็ตามเขาก็ยังทำมาหากินได้นะเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะทำมา
ใช่
ชื่นชมชื่นชม
หากินอย่างสุจริตอะ
ใช่ค่ะ
ชื่นชมเลย
ใช่ไหมล่ะต่อให้เขาแกล้งนี่กิ้วจ้า
น่ารักมาก ก็ก็ที่มันพูดเนี่ย
อันนี้แกล้งมาอ่ะถามตรง
ไม่คือจริงๆโอลิฟเนาะพูดแบบนี้ยิ่งกับเพื่อนสนิทหรืออะไรแบบนี้โอลิฟจะพูดแบบนี้แม้เวลาที่ไม่ได้เมาก็ตาม
ว่าเดี๋ยว
วันนะ
อย่า
ช่วยร้องเพลงโกโกวาให้พี่ฟังหน่อยเด็ก มาแล้วลูกจ้า
แต่เอาเสียงแบบ
เออ
เออเอาเสียงแบบนี้อ่ะ
นี้ใช่ไหม
ได้
อ่าโอเคอ่ะ
มาแล้วจ้าโกโกวาที่หนูอยากได้เอออ่ะอ่ะ
เอ้ยเอ้ย อ่ะ
อ่ะห้าสี่สาม
อ่ะไปอ่ะอ่ะยืน
มาแล้วลูกตาโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคือดีหนึ่งดา เอ้ยว่าเอ๊ะเอ๊ะอุ้ยเพลงนี้กำลังมา
ไว้เอ
เอาอะไรเอาอะไร
เออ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 
มา
อ่ะ
ไอ้คนนี้ดิโอเคโอเคโอเค โอ้เอ๊ะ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 
Block it, everybody just like that. Block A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  block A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  block A.
มึงเหมือนเด็กอะนะโอลิฟแล้ว
เออมันก็ประมาณนั้นแหละไม่มีอะไรหรอกเอ็นดู
เออ แต่เก่งยอมรับมาเก่งเก่งเลยทำ
โอลิฟ
TikTok แป๊บเดียวคนตามล้านสองแล้ว
เออ
จะแซงกูแล้ว วันนี้ที่กูปล่อยแซงกูแล้วล่ะ
อ๋อ เอฟ ซี
อืม
แต่ว่าใน ไอ จี คนดูเป็นล้าน
ไม่จะรีบ
เออ
ในไอ
อ๋ออ๋อ
จี โอลิฟ
ไอ จี
ขอโทษ
เขาจะเขาเขาเขาบอกผมมาเขาจะไปทำนมนะ
TikTok จริงเหรอจะทำนมเหรอ
พี่แท็กให้งบงบไปทำนม
ใช่ค่ะ
ถึงมาเนี่ย
ไม่จริงหนูก็จะไปทำครูลิฟก็หาคลินิกอะไรแบบนี้แต่ครูลิฟไม่ชอบแบบใหญ่ๆแต่ชอบแบบธรรมชาติ
สมัยนี้มันไม่ต้องใหญ่แล้วน้องแต่จริงๆคุณแบบนี้ก็สวย
เออ น่ารักอยู่แล้วมันน่ารักอยู่แล้วอืม
เออแบบนี้ก็น่ารักอยู่แล้วแต่ว่าถ้าทำสมัยนี้ที่เขาฮิตอะนะ
อืม
ก็คือไม่ได้ใหญ่มากแล้ว
ใช่
ทำให้เหมือนไม่ทำอ่ะอ่า
ให้พอมี
ใช่
อะไรก็ตามทำให้สบายใจนะทำให้เถอะ
ทำไปเลย
ค่ะ
เวลาใส่เสื้อผ้ามันจะได้ดูสวยงาม
บอกโอหน่อยกระซิบหน่อยทำไปกี่ซีซีจะทำ
ใช่ค่ะ ประมาณสามร้อยนิดนิดสามร้อยห้าสิบสามร้อยอะไรเอ้ยสามร้อยนิด
อ๋อก็ไม่ใหญ่
ครับดีกำลังสวย
นิดค่ะใช่
กว่าแล้ว
กันอีปอยอีปอยอีปอย ครับอะไรอีปอยอะไรอะไร
โอ้ย ครับชิบหายเลยปอยอ่ะปอยปอยนี่ทำทำทำ
ไม่เอาน้อง
ครับอะไร
นมมาเท่าไหร่
สี่ร้อยซีซี
สี่ร้อยซีซีนี่เดี๋ยวทำทำแบบพี่ปอยไหมทำแบบพี่ปอยไหมเนี่ย
สี่ร้อย
ไม่เจ็บหลัง
ไม่เจ็บ
เจ็บไม่เจ็บหรอ
แต่ปอยเขาเปลี่ยนเรื่อยๆเขาเปลี่ยนทุกปี
เดี๋ยวเดี๋ยว เคลียร์เคลียร์นิดหนึ่งมันเน่าโอลิฟ
เอา เอาผัวอยากได้เมียนมใหญ่ก็ไปเพิ่มเป็นหกร้อย
เออแล้วแต่
จริง
เข้าใจแล้ว
feel ผัวแล้วแต่ feel ผัวมัน
นานไหมกว่าจะเจอไอ้เมาส์ลำนมเสร็จ
ไม่นาน
เดี๋ยวนี่นิกกี้มันเกี่ยวอะไร
พอถอดพอตัดใหม่มันก็เอาเลย
ไม่ใช่ เออขอบคุณมากน้อง
เออ
วันนี้ถือว่ามา
ค่ะ
อัปเดตกัน
อัปเดตครับ
ถ้าเกิดอยากซื้อ
โตเกียวในกรอบของลีฟหรือว่าติดต่องานผ่านเพจโอลีฟโนบาค่ะ
อ่า
หรือเบอร์โทรศัพท์
หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า หก หนึ่ง แปด เก้า เก้า ถอนหายใจทำไมคะ
ไม่ กูถอนหายใจก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้นะลูกเบอร์ติดต่องานนะคะของลีฟ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า หก หนึ่ง แปด เก้าเก้าค่ะ
แฮกมาใหม่แล้วก็ให้โอนเงินให้คนแฮกใหม่อีกรอบหนึ่ง
คือแค่เพิ่งโดนแฮ็กไลน์เหรอ
โดนแฮกโดนแฮกไป
ใช่ ค่ะโดนแฮ็กไลน์อีเมล
โดนแฮ็ก
ไอ จี
ใช่ค่ะไอจีก็โดนเห็นไหมพี่ปอยก็รู้
เอาเหรอคนแฮ็กหมดเลยเหรอ
ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นคนดีโอนเงินให้เขาหวังว่าเขาจะ
เอา แล้ว
รีบโอนให้เขาเขาบอกว่าเขาจะคืนให้หนูถ้าหนูโอนเงินให้
คืน มีชื่อด้วยมีชื่อเขาด้วย
อ๋อคือมีคนแฮ็กไลน์มาปุ๊บแล้วก็มาเรียกค่าไถ่เท่าไหร่เขาเรียกค่าไถ่เท่าไหร่
เขา สองพัน
แล้วหนูโอนไหม
อ่า
โอนหนูรีบโอนเลย
แล้วเขาคืนไหม
ไม่เขาหายไปเลย
อ้าวเขาเสียฟรีโกบอยช่วยได้แต่ต้องร้องเพลงให้โกบอยฟังทีหนึ่งเพลงเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้อะไรนะ
โกวายแล้ว
ไอ้เอาจ้า
บอเออ่ามามาบอบอเอเดี๋ยวโกบอยช่วยอ่ะบอเอหน่อย
วายวายอ่ะขึ้นเต้นเลยเต้นเลย
โอเค
เต้นด้วยเต้นด้วย
Are you ready?
ฮะ
โอเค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  มาเอะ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 ว้าเอะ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 จบ
นี่โอลิฟช่วยพี่หน่อยดิพี่กับโกบอยเนี่ยลงทุนกันเป็นล้าน
เออ เออ
ค่ะ
ทำเนี่ยถุงยางอนามัยเนี่ย
ทำไม อันนี้คือ
นี่
คือ
ทำเองทำโกบอย
ทำเอง นิโกทำเองเนี่ย
ทำโกบอยแฮปปี้บอยนี่ถุงยางแฮปปี้บอย
บริษัทแฮปปี้บอย เฮ้ยใจเย็นอย่างงับอย่างงับ
แกะได้ไหม
แกะได้
เคยใช้ไหมเคยใช้ไหมตามจริง
ให้พี่ให้
อ๋อมันก็ต้องใช้
เออ
ใช้ทำไรอ่ะแฟนไม่มีใช้ทำไร
ใช้ทำอะไร
กิน
ผสมน้ำดื่มแดง
กิน
อะ
ไง
นี่ถุงยางแฮปปี้บอยนะครับทำกับโกบอยปกติเนี่ยกล่องละหกสิบบาท
ครับ ครับ
นะถ้าเกิดซื้อตอนนี้นะครับ add ไลน์ แอดลาวทูนะหนึ่งกล่องเนี่ยลดเหลือสี่สิบห้าบาท
อ่า
ถ้าสามกล่องเนี่ยร้อยยี่สิบ
เราเปิดรับตัวแทนนะครับแล้วใครที่อยากจะเอาไปขายแล้วก็ต่อยอดต่อทุนกับเรานะครับติดต่อพี่โคบอยได้
ครับ เออ
นะครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้ด้านล่างนี้
นอกจากถุงยางเนี่ยยังมีเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด
ครับ
นะครับจุดซ่อนเร้นใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับเดี๋ยวราคาเนี่ยขึ้นให้ add ไปก่อนนะครับใครที่เป็น top spender
ครับ
ค่ะ
เดือนตุลาคมเนี่ยเราจะให้ตั๋วเครื่องบิน
ไปเที่ยวฝรั่งเศสกับเรา
ไปเที่ยวฝรั่งเศสนะครับมูลค่า เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
ถูกต้องครับผม
ตอนนี้ top spender เพิ่งเท่าไหร่เองเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าบาท กูลงทุนเป็นล้านหนึ่งไอ้เหี้ยได้เจ็ดร้อยแปดสิบเก้าบาท
โอเคอ่ะโอลิฟรีวิวหน่อย วันนี้ขออนุญาตขออนุญาตนะผู้จัดการให้น้องดูกล้าไหมกล้ารีวิวอันนี้แปลว่าไม่ใช่มืออาชีพแกะไม่เป็น
ทีมงานบอกถ้ามันแกเป็นมันจะมีลูกอ่ะ
หนึ่งกล่องนะฮะเรามีสองชิ้นนะครับโอลิฟกินอะไรให้โอลิฟดม
อุ้ยเหมือนขนมหวาน
เออกินอะไรนี่
เออ
วานิลา
ใช
อ่าเดี๋ยวพี่ดมน่มหน่อยอ่าโอเค เอฟ ซีฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับผมทำมาโกบอยนะครับ
อ่ะ ครับผม
add ไปก่อนนะครับไลน์ add นะครับ
ครับ
นี่ลาวทูนะครับอย่าลืมนะครับได้ไปเที่ยวฝรั่งเศสด้วย
ใช่
คุ้มมากผมว่าคุณจ่ายไม่ถึงเจ็ดหมื่นหรอกคุณได้คุณได้ไปฝรั่งเศส
ไม่ถึงหรอกไม่ถึง นะครับ
แน่นอน
ไปแล้วครับวันนี้
โอลิฟ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
thank you แล้วน้องฝากหน่อย ไอ จี Facebook TikTok
ได้ค่ะ
อีกทีนึง
ฝาก TikTok ด้วยนะคะ ออยโอลีฟค่ะ ภาษาอังกฤษ O I I Y O L E E B ขอบคุณค่ะ แล้วก็เพจ โอลีฟโนบาขอบคุณครับ
อืมแล้วอย่าลืมดูมัน
แต่โกบอยเนี่ยผู้หญิงแบบเอ็นดูบนพ่อเยอะนะ
เออแต่ไม่ได้คิดที่อะไรหรอก
อ๋อ
เอ็นดู
แล้วกูก็ต้องซื้อกินตลอด
เอ็นดูอะบอยอะทรงบอยอะกราบพ่อที่นี่พ่ออุตส่าห์รักเราอะโอลิฟ
เพราะ ถ้าโกซื้อกินโกต้องโกต้องใช้
กราบพ่อเลยกอดกอดพ่อทีนึงกอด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 
ก็ได้
เออ
มึงนี่นะสร้างแผลกับกูหลายเรื่องเหลือเกินแล้ว
เดี๋ยวก่อนพี่นิกกี้ดิก่อนพี่นิกกี้ดิ
อ่ะก่อนพี่นิกกี้
ได้พี่ก็ได้กอดได้ไม่ใช่ฮะเออ
อ่าเดี๋ยวมึง
โอลิโอลิ
มาจากอิตาลี
กอดกอดกอดสูงสูงกอดสูงลุกขึ้นยืนกอดเลยอ่ะ
เออ
ให้พี่กี้นั่งหนูลุกขึ้นกอดเลยอ่ะ
ปวดนมมึงจะแทงตากูไหม
ทำไม โอ้ยมีหัวนมเขามีสิทำไมเขาไม่มีบ้างอะ ยังไง ขอบคุณ
เออ
ได้
ค่ะ